รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนจะต้องศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนครับ สนับสนุนโดย วี ที Markets Trading can be easy. We trade in trust we trade. เอฟ เอ็กซ์ Pro Telegram Pro ครับ เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Telegram Pro Forex for you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับ เรามาดูการวิเคราะห์ของทางสถาบันการเงินกันบ้างครับ โกลด์แมน แซคเตือนหุ้นตก หากเดโมแครตชนะการเลือกตั้งกลางเทอม นายแจน แฮตซิอุชนะครับหัวหน้านักวิเคราะห์ของโกลด์แมน แซคระบุว่าตลาดหุ้นวอลล์สตรีทจะปรับตัวลง หากเดโมแครตคว้าชัยชนะครองเสียงข้างมาก ทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาในการเลือกตั้งกลางเทอมครั้งนี้ หากเดโมแครตสามารถสร้างเซอร์ไพรส์โดยการคว้าชัยชนะทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภา ก็มีโอกาสนะครับที่จะสร้างแรงกดดันต่อตลาดหุ้น เนื่องจากนักลงทุนคาดการณ์ว่ารัฐบาลจะผลักดันการเพิ่มอัตราภาษีภาคธุรกิจต่อไป นายแฮนซิอุสได้ระบุเอาไว้ในรายงานครับ นอกจากนี้รายงานยังระบุด้วยว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หากว่าพรรคเดโมแครตชนะการเลือกตั้งเนื่องจากประธานาธิบดีโจไบเดนจะผลักดันมาตรการการใช้จ่ายของรัฐบาล ซึ่งจะทำให้เฟดคุมเข้มนโยบายการเงินเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ อย่างไรก็ดีครับนายแฮนซิอุสคาดว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะปรับตัวขึ้นนะ หากว่าพรรครีพับลิกันชนะการเลือกตั้ง แต่ตลาดก็จะปรับตัวขึ้นไม่มากเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าราคาหุ้นเนี่ยได้สะท้อนกับการคาดการณ์ดังกล่าวไปแล้ว ตลาดจะไม่มีปฏิกิริยามากนักต่อชัยชนะของพรรครีพับลิกัน เนื่องจากตลาดได้มีการปรับตัวรับการคาดการณ์ชัยชนะในสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว ส่วนผลการเลือกตั้งในวุฒิสภาจะไม่สร้างความแตกต่างต่อนโยบายมากเท่ากับชัยชนะในสภาผู้แทนราษฎรครับ คือพูดง่ายๆตลาด ขานรับกันไปแล้วนะครับในระดับหนึ่งนั่นเอง ตัวนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับนะครับนักทุนทางด้านของธนาคารกลางประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของทุนสำรองประเทศญี่ปุ่นนะครับร่วงติดต่อกันเดือนที่สามแล้วเหลือ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์หลังแทรกแซงซื้อเงินเยนสำนักข่าวนิกเกอิเอเชียรายงานเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับว่ากระทรวงการคลังของประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยว่าทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของญี่ปุ่นนั้นขยายตัวลดลงในเดือนตุลาคม หลังจากการลดลงเป็นประวัติการณ์ในเดือนก่อนหน้า ซึ่งสะท้อนถึงปริมาณการซื้อเงินเยนและการแทรกแซงการขายดอลลาร์ที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาพร้อมกับตัวเลขที่ยืนยันว่าญี่ปุ่นไม่ได้ดำเนินการแทรกแซงในเดือนกันยายนและก็เข้าสู่ตลาดเพื่อซื้อเงินเยนเป็นดอลลาร์ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด การแทรกแซงค่าเงินนะครับแล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยต่างต่างประเทศนะครับที่เพิ่มขึ้นนั้นมากกว่าการชดเชยปัจจัยอื่นๆที่จะสนับสนุนเงินทุนสำรองเช่นการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ต่างประเทศอื่นๆและรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการถือครองพันธบัตรต่างประเทศโดยกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นเปิดเผยว่าทุนสำรองต่างประเทศของญี่ปุ่นลดลงเป็นเดือนที่สามติดต่อกันเป็นระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านดอลลาร์ณสิ้นเดือนตุลาคมซึ่งยังใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกรองจากจีนครับขณะที่นักลงทุนในตลาดนะฮะกำลังพิจารณากลุ่มสินทรัพย์ต่างประเทศจำนวนมากของญี่ปุ่นแล้วก็รายงานการแทรกแซงเพื่อหาเบาะแสว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเต็มใจที่จะใช้จ่ายในการแทรกแซงตลาดสกุลเงินอีกมากเพียงใดแม้ว่าทางการจะยังคงไม่เห็นด้วยกับการแทรกแซงก็ตามทั้งนี้ญี่ปุ่นได้ใช้เงินเป็นประวัติการณ์ไปแล้วนะครับกว่า หกจุดสามห้า ล้านล้านเยนในการแทรกแซงเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากค่าเงินเยนแตะระดับต่ำสุดในรอบ สามสิบสอง ปีต่อดอลลาร์โดยเงินเยนเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันเนื่องจากธนาคารกลางญี่ปุ่นยังคงให้คำมั่นที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เป็นระดับต่ำพิเศษตรงข้ามกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวของธนาคารกลางสหรัฐครับนี่คือข่าวที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ